หนึ่งแรงเท่านั้นนะคะ อ่ะดูทบทวนนิดนึง ปริมาณที่มีขนาดและทิศทางเราเรียกว่าอะไร ที่บ่งบอกทั้งขนาดและทิศทางจำได้ไหมคะ อะไรคะ เก่งมากอภวุฒิคือ เวกเตอร์นะคะก็คือปริมาณของเวกเตอร์เพราะฉะนั้นปริมาณของเวกเตอร์จะเขียนแทนด้วยลูกศรนี่ครูเพิ่มเติมมานะคะเขียนแทนด้วยลูกศรนะคะเพราะฉะนั้นขนาดของ ลูกศรเนี่ยคือระยะทาง ส่วนหัวลูกศรนี้คืออะไรคะทิศทางอย่างเช่นตรงนี้แรงเท่าไหร่สามนิวตันกับแรง สี่นิวตันนะคะ กับแรงสี่นิวตันอ่ะทีนี้มาดู เมื่อมีแรงสามนิวตัน กับสี่นิวตันกระทำกับวัตถุ นะคะครูถามว่าข้อนี้แรงลัพธ์มีกี่นิวตันคะ เท่าไหร่คะสามนิวตันกับสี่นิวตัน มีค่าเท่ากับ เจ็ดนิวตันเพราะไปใน ทิศทาง เดียวกันไปในทิศทางเดียวกันก็มีแรงทำไมคะ เออนะคะก็เป็นผลรวมของแรงนั้นนะคะ ต่อไป มีแรงสามนิวตัน กระทำกับวัตถุนะคะ แล้วก็มีแรงอีกเท่าไหร่สี่นิวตันกระทำกับวัตถุถามหน่อยว่ากระทำในทิศทางเดียวกันไหมคะ กระทำในทิศทางเดียวกันไหมคะ ไม่ เพราะฉะนั้นครูถามว่าข้อนี้นะคะ แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับกี่นิวตัน เท่าไหร่คะ มีเพื่อนบอกว่าหนึ่งทำไมถึงตอบหนึ่งล่ะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ สุธิดาเพราะอะไรคะใบอยู่ตรงหนูใช่ไหมเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
ไม่ได้ไปทิศทางเดียวกัน
เพราะไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันถูกไหม แล้วถามหน่อยว่าขนาดของแรงเนี่ยเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่า
ไม่เท่าฝั่งหนึ่งสามฝั่งหนึ่งสี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แรงรับมีค่าเท่ากับ หนึ่งนิวตันง่ายๆเมื่อกระทำในทิศตรงกันข้ามก็จับมาทำอะไรกันเลยลบกันเลยง่ายๆที่พูดง่ายๆนะคะ ต่อไป อันนี้มีวัตถุนะคะ ถ้ามีแรงนะคะ สามนิวตัน กระทำกับวัตถุถามหน่อยว่า อันนี้ไปในทางทิศทางเดียวกันไหมคะ ไม่ ไม่ใช่ทิศทางเดียวกัน แล้วครูถามว่าแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับกี่นิวตัน เท่าไหร่คะ นภสินตอบเท่าไหร่คะ ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเท่าไหร่ครับ สามนิวตันทำไมถึงตอบสาม ทำไมถึงตอบสามใช่สามไหมคะ เออ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเราเพื่อนเรากับเราเนี่ยขนาดตัวเนี่ยเท่ากันน้ำหนักเท่ากันดันตู้ดันตู้เนี่ยนะคะไปทิศทางตรงกันข้ามถามหน่อยว่าตู้เคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนอันนี้เหมือนกันเขาระบุมาเลยตัวเลขใช่ไหมคะ ฝั่งขวาสามฝั่งซ้าย สาม เมื่อดันวัตถุวัตถุเคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนที่เพราะฉะนั้นข้อนี้แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ ศูนย์นิวตันนะคะมีค่าเท่ากับศูนย์นิวตัน พอจะเข้าใจในเรื่องแรงลัพธ์ไหมคะ พอเข้าใจไหม งงไหมคะ มีแรงหลายแรงกระทำในทางทิศทางเดียวกันก็มีค่าเท่ากับแรงลัพธ์เพียงหนึ่งแรงเพราะนั้นแรงลัพธ์นะคะ นำไปใช้ประโยชน์ทำอะไรได้บ้าง อ่าลองนึกสิคะ แรงลัพธ์น่าจะ นำไปใช้ ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง เคลื่อนย้ายสิ่งของเคลื่อนย้ายยังไงเอ่ย อ่าลองดูนะคะ ดูที่วิชวลนะคะ อ่ะอันนี้อะไรคะ สะพานแขวนใช่ไหมคะก็จะมีทำไมคะเหล็กใช่ไหมคะที่ตรึงไปถามว่าทิศทางเดียวกันไหมคะเนี่ย ทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเสาอันนี้ก็คือจะเกิดแรงลัพธ์เกิดขึ้นมีแรงหลายแรงกระทำในทิศทางเดียวกันก็เกิดแรงลัพธ์เพียงหนึ่งแรงอันนี้จะคือนำไปใช้ประโยชน์ในการทำสะพานแขวนได้นะคะ ต่อไปภาพอะไรคะ ปั่นจักรยานยังไงเอ่ย คันเดียวกันไหมคะเนี่ย เออเขาเรียกว่าปั่นจักรยานพ่วงนะคะเคยปั่นไหมคะ เคยปั่นเวลาปั่นเนี่ยต้องออกแรงไหม ออกแรงนะคะถ้าไม่ออกแรงจะถึงไหมคะเป้าหมายไม่ถึงและคนที่ออกแรงก็เป็นยังไงออกแรงคนเดียวอ่ะเป็นไงคะเหนื่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ในการทำอะไรคะปั่นจักรยานพ่วงได้ก็คือต้องออกแรง นะคะหลายๆแรงนะคะอันนี้เกิดแรงลัพธ์กี่แรงคะ แรงลัพธ์ หนึ่งแรงเพราะไปในทางเดียวกันนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรคะ เห็นชัดป่ะอ่า สุนัขลากเลื่อนนะคะสุนัขลากนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นที่ต่างประเทศใช่ไหมนะคะสุนัขหลายตัวไหม หลายตัวเกิดแรงหลายแรงไหมคะหลายแรงนะคะนี่เกิดแรงลัพธ์กี่แรง หนึ่งแรงอันนี้ก็คือลากสิ่งของไปนะคะนี่คือประโยชน์ของแรงลัพธ์ต่อไปภาพสุดท้ายนี่อะไรคะ กระถางต้นไม้นะคะมีแรงเกิดขึ้นกี่แรง สามแรงถามหน่อยว่าเกิดแรงลัพธ์กี่แรง หนึ่งแรงเพราะกระทำในทิศทางเดียวกันเป็นแนว ดิ่งใช่ไหมคะเป็นแนวดิ่งอันนี้ก็คือแรงลัพธ์ต่างๆนะคะ ที่ประโยชน์ของการใช้แรงลัพธ์นะคะ ดูที่สไลด์นิดนึงค่ะ ครั้งหน้าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร นะคะ วันนี้เราเรียนแรงลัพธ์ไปแล้วครั้งหน้าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง อากาศมีแรงกระทำต่อวัตถุหรือไม่นะคะวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีถุงพลาสติกหูหิ้วนะคะแก้วใส แบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์แล้วก็จะมีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือยายางนะคะยางวงนะคะยางนะคะที่เราใช้รัดข้าวรัดแกงใช่ไหมคะ อ่ะในวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ แรงลัพธ์นะคะวันนี้ครูก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะเผื่อว่าทำไมกลัวจะไม่ทันใช่ไหมคะก็ก็นักเรียนก็คือทำความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปทบทวนหรือทำไมคะไปถามครูได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ